สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูหนู กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ เรื่อง นาฏศิลป์และการละครกับชีวิตมนุษย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง ความสัมพันธ์ของนาฏศิลป์และการละครกับชีวิตมนุษย์ เอ๊ะ มีความสัมพันธ์กันยังไงนะ นาฏศิลป์และการละครจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับมนุษย์ ตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะคะเด็กๆ เพราะนอกจากจะให้ความบันเทิงแล้ว ยังมีคุณค่าและประโยชน์ ในฐานะที่เป็นเครื่องบ่งชี้เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ปลูกฝังจริยธรรมให้คนในชาติ ได้รู้จักกฎเกณฑ์ในการประพฤติปฏิบัติตนให้ถูกต้อง ทั้งกาย วาจา และใจ รวมทั้งยังเป็นส่วนสำคัญในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ทั้งพิธีหลวงและพิธีราช เป็นแหล่งรวมของศิลปะหลากหลายแขนง ทั้งด้านวรรณกรรม ดนตรี นาฏศิลป์ จิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรมค่ะ หัวข้อที่สอง คุณค่าและประโยชน์ของนาฏศิลป์และการละคร จะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง เป็นเครื่องบ่งชี้เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม เราจะต้องช่วยกันปลูกฝัง เยาวชนรุ่นหลังได้ตระหนักและภูมิใจในสมบัติอันล้ำค่าของชาติ เช่น โขนรามเกียรติ์ หัวข้อที่สอง เป็นเครื่องมือในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เช่น ให้มีความกตัญญูต่อเทวดาต่อครูอาจารย์ โดยปกติก่อนการฝึกหัดนาฏศิลป์ ผู้ฝึกจะต้องทำพิธีคำนับครู ไหว้ครู มอบตนเป็นศิษย์ หัวข้อที่สาม เป็นองค์ประกอบสำคัญในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพิธีหลวงและพิธีราช ในการประกอบพิธีต่างๆนั้น ล้วนแล้วแต่ใช้นาฏศิลป์และการละครมีส่วนสำคัญในการประกอบพิธีค่ะ หัวข้อที่สี่ เป็นที่รวมของศิลปะหลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรม ดุริยางค์ศิลป์ จิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรมค่ะเด็กๆ หัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ห้า เป็นประโยชน์โดยตรงสำหรับผู้ศึกษาวิชานาฏศิลป์ คือสอนให้รู้จักตนเอง เพราะเป็นวิชาทักษะที่ต้องอาศัยความมานะอดทน ฝึกฝนเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ผู้เรียนจะค้นพบศักยภาพของตนเอง และเข้าใจในเนื้อหาอย่างถ่องแท้ค่ะ เรามาทบทวนความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ถ้าครูหนูถามถึงคุณค่าและประโยชน์ของนาฏศิลป์และการละคร นักเรียนจะตอบได้ไหมคะ ว่าเขาสัมพันธ์กันยังไง มีองค์ประกอบอะไรบ้าง องค์ประกอบนะคะ มีทั้งหมด ห้า หัวข้อนะคะ เอ๊ะ ครูหนูจะขอหยิบมาหนึ่งองค์ประกอบคือ เป็นที่รวมของศิลปะหลายแขนง มีอะไรบ้างเอ่ย ช่วยกันตอบได้เลยนะคะ วรรณกรรม จิตรกรรม สถาปัตยกรรม ประติมากรรม ดุริยางค์ศิลป์ เด็กๆ อย่าลืมย้อนทบทวนอีกรอบนะคะ จะได้เข้าใจและทำงานได้ถูกต้องค่ะ พบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย